อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับวันเสาร์ที่ 27 นะครับ มีนาคม พ.ศ. 2564 ขณะนี้ก็เป็นเวลาเดี๋ยวต่อจากตะเกียะ อันนี้ครึ่งชั่วโมงแล้ว 7 โมง 17:40 น.หรือ 5:40 น.นะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วต่อกันเลยแหละผมมาต่อกันสนิทแต่ว่าพอตอนมันลงมันต้องเว้นระยะห่างกันหน่อย ตะกี้ลง7ต้น500 7ต้น500ไปแล้วนะครับ แล้วก็ ใบด่าง4ต้น500แล้วก็ไม้ตอลีลา3ต้น500ไปแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวก็จะเอาไม้ไซส์11นิ้วมาลงนะครับก็มีอยู่กี่ต้นเนี่ยผมคัดออกมาที่มันติดดอกแล้วเนาะ บานมั่งไม่บานมั่งนะครับนอกนั้นก็ไม่ติดดอกก็ไม่ลงขายเพราะไม่ติดดอกลูกค้าก็ไม่เห็นนะเห็นไม่ครบ นะครับก็จะเอาที่ติดดอกแล้วมานำเสนอ แล้วก็ถ้าเวลามันเหลือเดี๋ยวผมจะเอากระถางจานก็ดอกเพิ่งแทงตูมบานอ่ะก็ เอาไว้ก่อนดีกว่าเนาะก็เอาแค่ตรงนี้ดีกว่ามาต้นที่หนึ่งนี่ เป็นอึ๊บ นี่เป็นตอสวยๆเลยเสียบ3นี่ มันจะเตี้ยไปไหมอ่ะนี่เงยขึ้นมานี่ครับ นี่เสียบ3นี่สวดทรงองค์เอวเป็นไงเสียบ3กิ่งก้านดีทรงดีนี่โขดโอ้โหตอสวยมาก ตอสวดทรงองค์เอวสวยนะครับ เป็นสีเดี๋ยวผมค่อยๆอ๋อเป็น ระฆังทองนะครับต้นที่หนึ่งนะครับต้นที่หนึ่งในไซส์11นิ้ว ปุ๋ยขี้ไก่ <laughs> สวยมากสวยมากปุ๋ยขี้ไก่นะครับปุ๋ยขี้ไก่เดี๋ยวก็ ใครที่สั่งไปแล้วเดี๋ยวส่งไว้ให้แล้วก็เจ้าใหม่ที่จะสั่งนี่เดี๋ยวรอวันสองวันนะครับเดี๋ยวขอจัดการจัดแจงอะไรให้เรียบร้อยหน่อยเพราะว่า ลูกค้าสั่งเยอะเหลือเกินไม่ทันครับผมนึกว่าแบบจะเล็กๆน้อยๆที่ไหนได้เป็นจริงเป็นจังกันเลย นะครับผมก็เลยไม่ทันนะครับ ระฆังทองนะครับสวยๆเลยต้นที่หนึ่งไปฟังตรงนี้ก่อน ต้นที่สอง มาอีกแล้วครับแดงอุดมทรัพย์ เสียบ5ขบกลมดิกเลยขดกลมดิกเลยดู นี่ดู เนี่ยครับไม้แดดเวลาเนี้ยจะเป็นเวลาที่ผมต้องก้มหน้ามองนะเพราะว่า ต้นมันบังหมดเลยเป็นเวลาที่ไม้ จะโดนแสงแดดและจะสวยที่สุดนะครับช่วงเช้าแล้วก็ช่วงอัสดงอย่างเงี้ยครับ จะเป็นเวลาที่ไม้โดนแดดและสวยที่สุดนะครับก็เนี่ยครับก็จะเห็นดอกจริงสีจริงแล้วก็เนี่ยครับสีของดอกไม้จริงๆจะเป็นประมาณนี้ เนี่ยแดงอุดมทรัพย์นะครับเนี่ยเสียบ5นะครับโขดอ้วนๆใหญ่ๆเต็มกระถางเลยครับต้นที่2นะครับ นี่ครับ เสียบ5เสียบ5เสียบนะต้นที่2ครับก็ไซส์11นิ้วก็ขายต้นละ400ครับขอค่าส่ง60นะครับท่านใดชอบสนใจก็ทักทายมานะครับต้นที่2นะครับ ต้นที่3ก็เป็นแดงอุดมทรัพย์นะครับนี่ เป็นตอทรงสูงซะหน่อยนะครับ เป็นตอเนี่ยทรงสูงอย่างนี้เนี่ยครับนี่ผมไม่ได้ตัดกิ่งของตอออกนะนี่ เนี่ยใครที่จะไปทำตอทรงสูงก็ได้เลยนี่โขดลีลาโอ้ยใช้ได้ แต่นี่คือผมปล่อยกิ่งไว้นี่เป็นไง พอออกแล้วเป็นไงนี่คือเนี่ยเฉิดฉายออกมาเลยเสียบ3ด้วยนะครับนี่ผมเอาไว้ใครลูกค้าท่านใดไม่ชอบก็เอาออกลูกค้าท่านใดชอบก็เอาไว้นี่ มีหน้าทองด้วยนะครับเป็นแดงอุดมทรัพย์ด้วยนี่ ดูครับสีจัดๆทรงสวยๆนะครับ กิ่งก้านดีทรงดีขดดีครับต้นที่3นะครับก็ใครชอบก็ทักทายมาต้นที่3ก็ขายต้นละ400ขอค่าส่ง60 บาทต่อต้นนะครับ ที่3ผ่านไป ต้นที่4เป็นทองหยอดนะครับนี่ดูทรงสวยๆนี่เห็นป่ะ บางกิ่งเนี่ยยังเพิ่งเสียบติดเองทองหยอดนะครับ กระโขดยังไม่ใหญ่เบ่งเท่าไหร่แต่กิ่งก้านทรงไม้ต้นนี้นี่ขึ้นกิ่งขึ้นใบดี นะครับดอกก็สวยทองหยอดเป็นสีเหลืองทองเอา ห่างๆหน่อยเป็นสีเหลืองทองนะครับเนี่ย กิ่งก้านดีทรงดีโขดดีบังหน้าผมมิดเลยเนี่ย <laughs> มองไม่เห็นเลยเนี่ยครับ สวยสวยโขดยังไม่เบ่งเท่าไหร่แต่กิ่งก้านทรงดี ใกล้อ่ะ นี่ครับ ดูดิ ไม้สมบูรณ์ไหมอ่ะดูใบดิเขียวปิดโขดสวย นะดอกปิดปิดเนี่ยดอกสวยคมเนี่ยครับผมจะเลี้ยงไม้ให้มันสมบูรณ์ก่อนแล้วไปถึงลูกค้าไม่ใช่ว่าสักแต่จะขายแบบโอ้พอโตได้ที่ขายเลยขายเลยไม่ใช่ นะครับก็จะต้องเลี้ยงไม้ให้สมบูรณ์ก่อนลูกค้าบางคนบอกเอ้ามีไม้บางมีเยอะแยะทำไมบางไม่ลงขาย คือบางต้นอ่ะมันยังไม่สมบูรณ์ 100% คือมันยัง ดอกยังไม่ได้กิ่งยังไม่ได้อย่างเงี้ยใบเราดูก็รู้เนี่ยผมเป็นคนเลี้ยงไม้ดูใบก็รู้ว่าใบมันใช้ได้ยังมันพร้อมที่จะขายมันพร้อมที่จะไปอยู่กับลูกค้าหรือยัง นะครับผมก็ไม่ได้ว่า เห็นแก่เงินขนาดว่าขายไปเหอะ พอถึงลูกค้าก็ไม่เกี่ยวกับเราแล้วไม่ใช่ ผมจะแบบ ผมก็จะตามลูกค้าเกือบทุกเจ้านะก็ยังจะคุยกันอยู่ทุกเจ้าต้นไม้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ครับยิ่งต้นใหญ่ๆก็ยิ่งแบบคอยดูคอยแลกันอยู่ นะครับเนี่ย ไม้จะสมบูรณ์นะครับไปเลี้ยงถ้าลูกค้าเลี้ยงก็ไม่ต้องอะไรมากมายคือไม้มันสมบูรณ์ไปแล้วเนี่ยดูดิ ดูกิ่งใบก้านดิเนี่ยดูเขียวปิดๆอย่างเงี้ยเนี่ย ดูดอกดูนี่เป็นทองหยอดนะครับก็ต้นที่อะไรต้นที่4ใช่ไหมต้นที่4นะครับ ก็ ต้นละ400นะครับขอค่าส่ง60 บาทนะครับต้นที่4ไป ต้นที่5เป็นพระรถเมรีอันนี้อ้วนใหญ่มากเสียบ5นี่ ยังไม่ได้เปิดโขดนะนี่ถ้าลูกค้าก็ไปเอาไปทำไปเล็มๆหน่อย เล็มๆตัดรากที่มันเนี่ย เดี๋ยวจะบอกให้นี่ เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวพอตอนถอนนี่คือรากจริงมันจะอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมใหญ่โตสวยเนี่ยไปตัดรากไอ้บนๆเนี่ยออกเลยนี่เปิดจะเห็นเลยนี่ ผมจะขายไม้ดิบลูกค้าจะได้ไปทำนี่เห็นไหมดูอันนี้ดูของจริงดูตัดให้เห็นนี่แหละเดี๋ยวจะหาว่ามันสวยจริงหรือเปล่าว่าบางโตมันอำอะไรอีกแล้วนี่เห็นไหม นี่ของจริงมันอยู่ตรงนี้นี่ดูสวยไหมใหญ่ปุ๊บปุ๊บเลยนี่ นี่พระรถเมรีนะครับเนี่ยไปเล็มไอ้เนี่ยรากเล็กๆข้างบนเนี่ยเล็มออกนี่เล็มออกเลยนี่เล็มออกนี่ปัดให้ดูก็ได้เนี่ยเล็มออกนี่แล้วมันจะเผยนี่ดูเป็นไงสวยมาก ของบางอย่างมันผมไม่โชว์หรอกครับลูกค้าไปเห็นเองแล้วมันสนุกกว่า ผมโชว์ตอนนี้เห็นปะมันก็ไม่มีอะไรเล้าใจเท่าไหร่ละเห็นไปละ 80% ละ มันก็ไม่สนุกละ ต้นที่5นะครับเนี่ยไปอย่างเงี้ยเราไปถึงลูกค้าไปเห็นโอ้โหลูกค้าจะได้แบบโอ้เราเลือกไม่ผิดเลยเรามองไม่ผิดเลยอย่างเงี้ยเนี่ยมันเผยออกมาแล้วเนี่ย ดูโขดดิออกสีทองทองด้วยเห็นไหม ต้นที่5เป็นพระรถเมรีนะครับสวยๆเลยนี่ดู นี่เดี๋ยวเปิดให้เห็นก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าไม่มีอะไรโชว์อีก อ่ะ นี่โขดก็ยังไม่ค่อยใหญ่นะ แต่มันเป็นลูกไม้ อันนี้มีต้นเดียวเป็นไม้เพี้ยน เป็นไม้เพี้ยน ออกสีม่วงนะออกสีม่วง เป็นชมพูออกม่วงมีต้นเดียวผมเคยเห็นดอกมันรอบนึงแล้ว นะครับ ตอนนี้มันแบบติดกิ่งใหม่ๆแล้วมันแทงดอกให้เห็นแล้วผมก็รอมันดอกรอบสองผมถึงจะขายให้ลูกค้ามันจะเป็นชมพูออกม่วง นะครับเป็นลูกไม้เป็นสีที่แบบ เป็นคล้ายกับอะไรของไต้หวันมากเลยแต่มันไม่ใช่มันเป็นไม้ในนี้แหละมันเป็นไม้ในนี้แหละแต่ว่ามันเพี้ยน นี่โขดอ้วนๆเลย โขดสีออกทองๆด้วยเสียบห้าด้วยกิ่งก้านดีทรงดีโขดดีครับ แล้วดอกตัวนี้คือดอกเปิดซิงเลยดอกเปิดซิงเลยนะครับ นี่ ก็ยังไม่ออกไปเห็นที่ไหนหรอกมีที่นี่แหละนะครับดอกเพี้ยนๆดอกดอกที่ไม่ค่อยมีใครเขาเอากันนะผมเอาหมดแหละ เพราะว่าผมคิดว่าของพวกเนี้ย ตลาดส่วนใหญ่ไม่ชอบแต่ผมว่าจะมีคนส่วนหนึ่งที่ชอบอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นเพราะฉะนั้นผมก็อยู่ในส่วนนั้นที่ชอบอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นแล้วผมก็คิดว่าลูกค้าผมน่ะ ส่วนใหญ่จะชอบอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นเป็นนักเลี้ยงชวนชมที่ชอบ อีกแนวหรือว่าชอบแหวกออกไปหรือชอบแบบที่ไม่เหมือนคนอื่นเพราะฉะนั้นผมก็ต้องมีของที่มันไม่เหมือนคนอื่นมานำเสนอนะครับนี่ต้นหนึ่งต้นที่เท่าไหร่เนี่ย ต้นที่6นะครับต้นที่6ก็เป็นลูกไม้เพี้ยนนะครับลูกไม้เพี้ยนไม่มีชื่อไม่มีเสียไม่มีชื่อไม่มีแซ่หรอกครับเนี่ย ต้นที่7เป็นสตาร์พิงค์นี่ก็นี่ ตรงแบบนี้เสียบเดียวเสียบสั้นเนี่ยดูดิไม้เสียบเดียวมันมีดีตรงนี้แหละ มันจะใหญ่กว่าเขาเพราะว่าน้ำเลี้ยงขึ้นมาเจอมันเลยไงเนี่ย ดูดิ ดอกเดอกิ่งก้านนี่ไม้เสียบเดียวเนี่ยดูแล้วไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าความใหญ่โตการให้ดอก จะมีมากกว่าไม้หลายเสียบนะครับนี่ดูดิ กิ่งก้านทรงจะใหญ่กว่าไม้หลายเสียบความหนาความอะไรจะเยอะกว่าโขดก็จะสวยกว่า เนี่ยดู การให้สีสันของดอกเนี่ยดูดิดอกจะจัดกว่าเห็นไหม นี่คือรายละเอียดของไม้เสียบเดียวซึ่งแบบบางคนมองข้ามโอ้ยไม้เสียบเดียวจะไปสวยอะไร ลองมันให้ดอกแข่งกันกับไม้หลายเสียบมาไม้หลายเสียบดอกสู้ไม่ได้เนี่ยไม้เสียบเดียวจะเหนือกว่าเยอะเลย นะครับถ้าใครชอบดูดอกแล้วก็ทรงพอใช้ได้เนี่ยเอาไปเถอะครับเนี่ยสวย ที่7 ต้นที่8เสียบ4นะครับเป็นชมพูเป็นแดงอุดมทรัพย์เหมือนกันนี่ นี่ก็โขดยังไม่ได้ยกอยู่ในดินเพียบเลยเป็นอันนี้ตัวนี้เป็นต้นนี้เป็นเล่นรากนะครับต้นที่8เป็นเล่นรากไม้เล่นรากนะครับต้นที่8นะครับเป็นแดงอุดมทรัพย์นะครับเป็นราชินีแห่งไม้สี ต้นที่8เป็นไม้เล่นรากสวยๆเลยนะ กิ่งก็เนี่ยไม้หลายเสียบมันจะมีข้อด้อยตรงนี้เนี่ยเห็นป่ะกิ่งแต่ละกิ่งมันจะนิดเดียวรวมกันเนี่ย <laughs> เหมือนไงไม้เสียบเดียวเป๊ะเลยใบเบยก็จะน้อยกว่านะครับอะไรก็เนี่ยนะแต่ว่ามันได้ความเป็นพุ่ม ไอ้ไม้เสียบเดียวมันขึ้นมาโดดๆแล้วมันก็เสียบเดียวแต่ว่ามันได้ความหนักหน่วงได้ความแน่น ได้ความเยอะแต่ไอ้ไม้หลายเสียบมันได้ความพุ่มแต่ว่าความเยอะอะไรมันจะสู้ไม้เสียบเดียวไม่ได้ เนี่ยครับนี่คือเรื่องจริงเลยโกหกกันไม่ได้จะขี้คุยขี้โม้ขนาดไหนของจริงมันออกมาให้เห็นอย่างเงี้ย มันก็ ต้องทำต้องเข้าใจความเป็นจริงอ่ะเนี่ยนะครับเนี่ยต้นที่8ต้นที่9เป็นลูกไม้ดอกม่วง ม่วงเข้ม ม่วงเข้มตัวนี้นี่ เป็นลูกไม้ดอกม่วงเข้มนะครับต้นที่9เนี่ยเพิ่งให้ดอกแรกนะเพิ่งให้ดอกแรกเพิ่งติดดอกแรกเนี่ย ดอกแรกก็แตกอีกเนี่ยนะครับเพิ่งมานี่ดอกแรกก็แตกอีกนะครับเป็นลูกไม้ดอก ม่วงเข้มนะครับต้นที่9ก็ใครชอบต้นไหนชุดไหนก็ทักทายมาเลยครับ ก็ต้นเดียว400ขอค่าส่ง60 3ต้น 1,000 บาทขอค่าส่ง150นะครับท่านใดชอบสนใจก็ทักทายมาต้นที่9นี่สวยมาก นี่ มีอะไรให้โชว์อีกไหมอ่ะ ยังไม่มีนะมันไม่ติดดอกอ่ะต้นที่9ผ่านไปเนี่ยเป็นลูกไม้ดอกสีม่วงนะครับ ต้นที่10สีชมพูตัวนี้ เสียบ3สวยต้นที่10สวยๆเลย สวยมากสวยมาก ตัวทรงเอวดีสีชมพูที่10เดี๋ยวผมดูอีกไหมมีอีกไหม ของคุณพี่เจ๊อุหรืออะไรเนี่ยที่สั่งผมไว้พญาเพิ่มทรัพย์ต้นหนึ่งแล้วก็แดงอุดมทรัพย์ต้นหนึ่งผมคัดไว้ให้แล้วนะครับตรงนู้นนะครับไม่ได้เอามาลงขายนี่คัดไว้ให้ต่างหากเลยเดี๋ยวสั่งไม่ทันอีกผมก็เกรงใจอ่ะ สั่งทุกวันแต่ไม่ทันเลยเพราะว่า จะดู เขาอะไรจะดูคลิปช้ากว่าเพราะว่าต้องมีธุระปรับปังหรืออะไรก็แล้วแต่ผมเกรงใจมากเลยก็วันนี้ก็เลยจัดการ ไม่ต้องดูก็ได้ผมคัดให้เลยเพราะว่าลูกค้า สั่งไม่ทันมา 4-5 วันแล้วอ่ะ 4-5 คลิปแล้วอ่ะผมรู้สึกไม่ดีเลยผมก็เลย ค่ะคุณป้าคุณป้าบอกผมว่าอยากได้อันนี้อันนี้ผมบอกคุณป้าไม่ต้องดูคลิปแล้วครับผมหาให้เลยก็หาให้ก็เป็นทรงเนี้ยไม่ได้ด้อยกว่าพวกนี้นะสวยกว่าด้วยผมพูดตรงแต่ไม่เอามาให้ดูนะเดี๋ยวลูกค้าท่านอื่นจะมีปัญหาเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าอ้าวทำไมเลือกปฏิบัติ2มาตรฐานหรือเปล่า ก็คือลูกค้าหลายๆท่านเห็นใจคุณเจ๊อุหรือเจ๊อุนะครับเจ๊อุหรือเจ๊อุเนี่ยแหละครับก็เห็นใจ คุณพี่เขาเถอะครับเพราะว่าเขาพยายามสั่งของผมมาเนี่ย 3-4 วัน 4-5 วันแล้วทุกคลิป สั่งไม่ทันน่ะสั่งไม่ทันสั่งไม่ทันอ่ะผมรู้สึกไม่สบายใจเลยคือบางทีผมลุ้นให้เขาสั่งให้ทันก็ไม่ทัน แล้วก็คือแบบผมจะไม่กักอะไรให้ใครคือแบบทันก็ทันไม่ทันก็ไม่ทันแต่ผมมันมีความรู้สึกอยู่ข้างในว่า ลูกค้าขาประจำเจ้าเนี่ยเราจะแบบเราจะปล่อยผ่านเขาไม่ได้เพราะว่าเขาสั่งเขาดูเราทุกคลิปทุกอย่างแล้วก็สั่งไม่เคยได้ ลูกค้าหลายท่านเนี่ยสั่งไม่ได้สัก3คลิปเนี่ยก็หายไปแล้วแต่นี่ดูทุกวันดูทุกคลิปแล้วก็สั่งทุกคลิปไม่เคยทันสักคลิปหนึ่งเพราะว่าช้ากว่าเขาหรือว่าจะดูช้าเขาแต่วันนี้ผมจัดให้ของป้าอุใช่ไหมเจ๊อุหรืออะไรเนี่ยโดยเฉพาะเลย2ต้นแล้วก็มีปุ๋ยด้วยอะไรด้วยจัดให้ตามที่ป้าเขาต้องการเดี๋ยวจะส่งให้น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับคุณป้าสบายใจได้ไม้ไซส์11นิ้วของคุณป้าได้เรียบร้อยแล้วเป็นพญาเพิ่มทรัพย์1ต้นแล้วก็เป็นแดงอุดมทรัพย์1ต้นนะครับผมจัดหาให้เรียบร้อยแล้วก็เราใจกันนะ คือบางทีการค้าอย่างเดียวมันไม่ได้ทำให้เจริญแต่การค้าแบบนี้การค้าที่มีน้ำใจซึ่งกันและกันเนี่ยคุณป้าดูแลผมให้เงินให้รายได้ผมอะไรที่พอจะหาได้ก็ให้อันนี้มันเป็น นอกเหนือจากคำว่าการค้ามันเป็นแบบป้าอยากได้ผมก็จัดให้เพราะว่าคุณป้าดูผมมาตลอด แล้วก็ให้กำลังใจผมมาตลอดแล้วก็ จะสั่งช้า ผมก็จะจัดให้ก็คือมันหลายวันมากเลยจนผมรู้สึกไม่สบายใจแล้วจัดให้เลยนะครับเดี๋ยวผมไปดูไม้ ตัวอื่นมันพอมีให้อีกไหมเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับ ใครสนใจอันนี้มั่ง ตอนแรกผมจะเลี้ยงไปเรื่อยๆจะรอขึ้นครึ่งปี๊บ ขายได้ครึ่งปี๊บก็800เนี่ยโซ่ทรงเอวเนี่ยเสียบสวยด้วย เสียบ5เต็มกระถาง14แล้วนะนี่ถามว่าเต็มยังไงเต็มอย่างนี้นี่เต็มแล้ว แค่ว่ารอมัน หมดดอกรอบนี้อีกดอกอีกรอบหนึ่งผมก็จะขึ้นครึ่งปี๊บ นะครับนี่ เป็นดอกตัวใหม่ สีแดงสวยมาก อันนี้ยังไม่มีขายในท้องตลาดนะคือผมเอามาทำแล้วเก็บไว้ก่อนตอนแรกกะจะไปขึ้นประมาณเดือน เมษา ประมาณวันที่10อะไรเมษาเพราะจะจัดได้ขายไปเป็นไม้แดงตัวใหม่นะครับก็เป็นไม้กระถางจานแต่ว่า ก็อยากขายวันเนี้ยนะครับก็เวลามันเหลือเนี่ยเพิ่ง15นาทีเองเนี่ยเป็นแดงตัวใหม่นะ แดงตัวใหม่เลยนะครับเนี่ย ดูทรง อึ๊บนี่ดู เนี่ยมันพร้อมขึ้นครึ่งปี๊บหรือยังอ่ะเนี่ยมันพร้อมขึ้นครึ่งปี๊บแล้ว มันขาดแค่พุ่มหลังเนี่ยพุ่มหลังมันยังไม่เต็มใช่ไหมเนี่ย ประมาณวันที่10เมษายนมันก็เต็มละ ดอกก็มาพอดีละ เนี่ยใครจะเอาต้นเนี้ยที่ผมหยิบมาผมอยากหยิบผมก็หยิบอ่ะ ผมไม่ได้ผมกะจะเก็บไว้ขึ้นครึ่งปี๊บแล้วขายต้นละ800ใช่ไหม เนี่ยใครจะเอาต้นเนี้ยผมขอ700ขอค่าส่ง80 บาท เอาไปเลย นะครับติดดอกแล้วทุกกิ่ง ใครชอบผมขอ700ขอค่าส่ง80 บาทนะครับกับไม้สวยๆดอกใหม่ๆ ครับเป็นไม้ที่ยังไม่มีใครมีอ่ะผมกะว่าจะไปขึ้นตอนก่อนสงกรานต์ แต่ก็เนี้ย วันนี้เวลามันเหลือก็เนี่ยผมเห็นมันอยู่ผมก็เอาขึ้นมาเนี่ย สวยมากสวยมากต้นนี้วนดูอีกเที่ยวนึง ขอ700ขอค่าส่ง80เนี่ย นะครับก็ใครจะรับก็รับไปเลี้ยงต่อก็มันจะสงกรานต์มันจะพอดีอ่ะดอกจะจัดมาพอดีเลย นะครับอ่ะ ต้นนี้นะครับเก็บ อันนี้ต้นหนึ่งอันนี้ก็เคยลงแล้วรอบนึงแหละแต่ลูกค้าอาจจะดูไม่ทันเป็นสีเหลือง นี่ เป็นสีแดงนี่เป็นแดงอุดมทรัพย์ นะ เนี่ยเป็นแดงอุดมทรัพย์เห็นไหมแล้วก็สีเหลืองนะครับเป็นแดงอุดมทรัพย์แล้วก็สีเหลืองสองสีในต้นเดียวนะครับ มีสีของตอด้วยถ้ามีสีของตอด้วยก็จะเป็น3สีเพราะตอนมันติดดอกมันจะเป็น3สีในต้นเดียว นะครับนี่ มี5กิ่งติด4ไม่ติด1นะครับเป็นแดงอุดมทรัพย์แล้วก็เป็นสีเหลือง ทั่วทรงเอวใหญ่ๆอย่างนี้ นะครับนี่เป็น2สีในต้นเดียวนี่ ไม้ซั่วทรงเอวสวยมากใหญ่บังหน้าผมมิดอีกแล้วผมต้องมองอย่างนี้นะเอามองอย่างนี้แล้วกัน ซั่วทรงเอวสวยบางทีผม มาไม่เห็นลูกค้าหรอกแต่ลูกค้าเห็นผมเพราะฉะนั้นผมก็ต้องจ้องไปที่จอเพราะว่า มันเป็นการสื่อว่าเราขายความจริงนะเราไม่ได้เมค นะครับก็อย่าว่าผมเลยว่าทำไมผมต้องจ้องขนาดนี้ก็คือ ทุกครั้งที่ทำการค้าเนี่ยผมจะเอาความจริงใจเป็นหลักเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับก็อย่ามองว่าผมอะไรขนาดนั้นเลยแต่มันคือเรื่องจริงที่ทำให้เราเจริญรุ่งเรืองได้นะครับ ก็เป็น2สีมีแดงอุดมทรัพย์แล้วก็สีเหลืองนะครับแล้วก็จะมีสีของตอนี่ถ้าหากดอกมันออกพร้อมกันก็จะเป็น3 700 700ขอค่าส่ง80 บาทเหมือนกันเนี่ยมี2ต้นนี้เวลามันเหลือ18 นาทีละ เวลามันเหลือนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมา ครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้แหละครับก็มีอะไรอ่ะมีไซส์10ไอคลิปนู้นก็คือคลิปนู้นเนาะไอคลิปนี้ก็คือมีไซส์กระถาง11 นิ้วมี10ต้น นะมี10ต้นขายต้นละ400ขอค่าส่ง60 3ต้นพันนะครับขอค่าส่ง150แล้วก็มีไม้จาน14 2ต้น ก็คือต้นตะเกียเป็นดอกตัวใหม่แล้วก็อันนี้เป็น2สีในต้นเดียวนะครับก็ต้นละ700ขอค่าส่งต้นละ80 บาท นะครับ ก็ใครรับทั้ง2ต้นเนี้ยผมก็ขอ1,500พร้อมส่งเรียบร้อยเลยนะครับก็ขอเท่าไหร่อ่ะ1,400ขอค่าส่ง100เดียวอ่ะนะครับเนี่ยก็2ต้นนี้ขอ1,500รวมส่ง นะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนชวนชมบังโตนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนน้ำมันเหลืองแม่อ้อยอ่ะ น้ำมันเหลืองแม่อ้อยอยู่ไหน ครับก็ซื้อ5แถม1ซื้อ10แถม2นะครับน้ำมันเหลืองแม่อ้อยสรรพคุณดีๆราคาโดนๆก็ลูกค้าก็จะเห็นผมลงทุกๆวันแหละก็วันสองวันนี้ไม่ได้ลงไม่รู้น้ำมันเหลืองไปวางไว้ไหนแล้ว <laughs> วางไปทั่วหาไม่เจอนะครับครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับพึ่งพาอาศัยกันไม่หมางเมินต่อกันนะครับใส่ใจดูแลกันและกันนะครับเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับเราจะ รวยไปด้วยกันเจริญไปด้วยกันแล้วก็ทำทุกอย่างให้ครอบครัวมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ เลื่อนก่อนโอเค